เราต้องขออนุญาตคุณแม่ของน้องข้าวปั้นนะคะ และน้องข้าวปั้นนะ พอดีเราไปเห็นคลิปตัวนี้มาโดยบังเอิญ แล้วเรารู้สึกว่าน้องมีอัจฉริยะมากเลย เป็นคนอัจฉริยะที่ปั้นพญานาคตอนสองขวบ ดูสิคะ อนาโตมีและความโค้ง ความมนทุกอย่าง โอ้ มันน่าทึ่งมาก ทั้งหัวพญานาคเอ่ย อะไรเอ่ย แล้วดูสิคะ ตอนนี้สิบขวบนะคะ สิบขวบแล้ว แต่ก็ปั้น ปั้นได้ขนาดคนอายุ ยี่สิบห้า สามสิบ ปั้นได้เลยอะ ซึ่งตัวเองแล้วก็เรียนศิลปะมา แต่อนาโตมีของการปั้นให้ได้รูปทรงขนาดเนี้ย มันต้องฝึกฝนมากค่ะ มันต้องฝึกฝน ฝึกฝนจริงๆ ถึงจะได้อนาโตมีแบบนี้ อยู่ดีๆ ดึง ดึงดินขึ้นมาปั้นออกมา มันไม่ใช่ง่ายนะคะ และที่ชอบอีกอย่างคือน้องฝักใฝ่พุทธศาสนาอย่างสูงอะค่ะ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ดูค่ะ คือน้องจะพูดถึงเอ่อ เกี่ยวกับหลักธรรมะต่างๆเลยนะคะ
ทุกสิ่งกำเนิด
เหมือนแกมีพรสวรรค์หรือ
สถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ถ้า มองไปอีกในมุมนึงเนาะ เหมือนแกอาจจะ
แตกสลายดับสิ้นไป
ระลึกชาติอะไรสักอย่างได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแต่แกก็จะแบบนะ แล้วดูดูอาจารย์เฉลิมชัยเอ่อ
ผู้ชมครับ วันนี้ขอนำเสนอเด็กอัจฉริยะ
รีวิววิเคราะห์
นะท่านอาจจะเห็นในรายการ
งานของแกดูนะคะ
นะ
เนี่ยค่ะ อาจารย์เฉลิมชัยท่านก็ยังแบบอึ้ง
ซุปเปอร์เทน มาเรียบร้อย
กับงานของน้อง
นะ
น้องสิบขวบ
เด็กคนนี้คือข้าวปั้นแต่อันนี้คืองานล่าสุดที่เขาเอามาให้ผมดูนะว่าเป็นเด็กอัจฉริยะที่สุดในการปั้นนะ
น้องปั้นได้ขนาดนี้ ค่ะ
ที่ผมบอกอัจฉริยะเพราะอะไรเพราะผมท้าเลยว่ารูปปั้นของเด็กเมื่อเขาปั้นอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ลูกสิบขวบเด็กอายุสิบขวบแม่เจ้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ สิบขวบ
เมื่อผมเป็นเด็กศิลปากรปีหนึ่งผมยังไม่สามารถปั้นอย่างนี้ได้ขึ้นปีสองก็ยังเสือกปั้นไม่ได้แล้วผมก็เชื่อแน่ว่านะหลายคนนะ
คือเราก็อึ้งมากเลยเหมือนกัน เราดูน้องเนี่ยค่ะ น้องสองขวบน้องปั้นตัวนี้นะ ตอนสองขวบน้องปั้นตัวนี้ ตัวนี้นี่เอาไว้ให้เด็กปีหนึ่งมหาลัยปั้นนะคะ แต่น้องปั้นออกมาได้ อนาโตมีใช่เลยเนี่ย ตั้งแต่แบบหัวเล็กไปถึงตัวเล็ก หัวใหญ่ตัวเล็กตัวโค้ง การโค้งงอ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งจริงๆนะคะเนี่ย ผลงานของน้องตอนสองขวบ คือมันเหมือนมีชีวิตเลย มันแปลกมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็น้อง ถ้าใครสนใจเข้าไปดูใน account ของน้องได้เลยนะ ใน TikTok ค่ะ เนี่ยค่ะดูนะคะ เกล็ด ดูเกล็ดแต่ละตัว ดูเกล็ด ดูลายกระหนก ดูเกล็ด ดูความพลิ้ว และเดี๋ยวมาดูมุมมองในพุทธศาสนาว่าทำไมน้องถึงปั้นออกมาขนาดนี้ดูสิคะ เนี่ยค่ะ การม้วนตัวมันเหมือนมีชีวิต เหมือนมีชีวิตจริงๆอะ งูที่มีชีวิตจริงๆอะค่ะ มันเป็นการอนาโตมีของงูที่มีชีวิตจริงๆอะ มันไม่ใช่เหมือนงูสตาฟหรืออะไรเลย มันมีลมหายใจอยู่ข้างในรูปปั้นนี้ เนี่ยเวลาน้องจะทำงานอะไร น้องก็จะแบบสวดมนต์ก่อน เออ ขอพรสวดมนต์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถึงปั้นงานเนาะ ทำงานอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมีอะไร อืม มากกว่าที่เราเข้าใจนะบนโลกใบนี้เนี่ย ถ้าคุณงาม คุณงามความดีมีอะไรจริงนะ
เหมือนกับว่าน้องจะฝึกให้ตัวเองไปนิพพานด้วยไหม
มันก็เรื่องนี้ก็
ฝึก
น่าจะมีจริงอะค่ะ
เพราะว่าตนเองเนี่ยหลังจากการทำนุบำรุงพุทธศาสนาเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ตนเองเนี่ยก็สามารถเข้าสู่นิพพานได้แหละ
อืม
เพราะว่าเออหมดเรื่องราวหมดภารกิจที่จะต้องทำแล้วอะครับ
อืมแล้วน้องจะช่วยยังไงอ่ะแล้วแล้วหมายหมายถึงว่าแล้วเมื่อไหร่จะหมดภารกิจตรงนั้น
น้องเขาพูดถึงภารกิจที่ตัวเขา ได้ทำนะคะ
ก็
เขาบอกว่าถ้าเขาเขาสามารถปั้น
วัด ถาวรวัตถุในพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรือง
ให้เป็นถาวรวัตถุได้
อืม
อันนั้นคือหมดภารกิจแล้ว ถ้าเกิดว่ารุ่งเรืองหมดแล้วเนี่ย
อืมแต่มันจะมีวันนั้นไหมล่ะ
มีอยู่แล้ว
ไปทันยุคพระศรีอานไหมเหมือนอย่างเราเราเนี่ยคนเฒ่าๆแบบเนี้ยจะทันไหมอ่ะ
เราอย่าไปหวังเรื่องยุคภาษีอาเราหวังให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนดีก็พอครับ ถ้าเราหวังเรื่องยุคภาษีอานเนี่ย เราก็จะเหมือนเป็นคนโลภมากที่อยากไปยุคภาษีอานอย่างเดียว โดยที่เราไม่คิดว่าการทำดีของเรามันจะเป็นอานิสงส์ต่อชีวิตเรายังไงฮะ
อืม
มันจะส่งผลกับชีวิตเรายังไง เราทำดีไปทำไม และเราทำดีไปได้อย่างไร เราต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราทำดีเพื่อหวังผลเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำดีเพราะจิตใจเรายังมีความโลภอยู่ไง
อืม
เราทำแค่กายด้านนอกมันก็ไม่ส่งผลถึงใจด้านในทำให้จิตใจเราขาดคุณธรรมไปฮะ
อืม